เมื่อวันที่ 17 กันยายน 2565 ที่ศาลากลางจังหวัดศรีสะเกษ สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ หรือ สวทช โดยศาสตราจารย์ ดร.ชูกิจ ลิมปิจำนง ผู้อำนวยการ สวทช ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือโครงการ การยกระดับคุณภาพชีวิตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ด้านพืช สมุนไพร โดยลงนามร่วมกับ 3 จังหวัดในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ประกอบด้วย จังหวัดศรีสะเกษ จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดมหาสารคาม รวมทั้งสถาบันการศึกษาในพื้นที่ ได้แก่ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน เป็นความร่วมมือในการนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม ไปยกระดับการปลูกพืชสมุนไพรนำร่อง ได้แก่ ขิง ไพล และฟ้าทลายโจร เพื่อเพิ่มศักยภาพให้เกษตรกร สามารถผลิตพืชสมุนไพรให้ได้คุณภาพและมาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาด พร้อมเชื่อมโยงความร่วมมือกับภาคเอกชน คือบริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชน และบริษัทกุยลิ้มหึงจำกัด ในการรับซื้อผลผลิตสมุนไพร ไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่มีคุณภาพ
สวทช.นี่เอาเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาสู่การผลิตทางการเกษตร การที่มีความร่วมมือทั้งภาคเกษตรภาคจังหวัดร่วมกับภาคอุดมศึกษาและบริษัทเข้ามาเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยรวมกันเป็นทีมทำงานอย่างมีเอกภาพ แล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มาจากพี่น้องเกษตรกรเนี่ยได้สามารถที่จะนำไปสู่ตลาดได้ในราคาที่ดีที่สุด
ความร่วมมือดังกล่าว สวทช จะร่วมส่งเสริมสนับสนุนการวิจัยพัฒนา ทดสอบ สาธิต และถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านการปลูกพืชสมุนไพรตั้งแต่ต้นน้ำจนถึงปลายน้ำ โดยเฉพาะในกระบวนการเพาะปลูก ตั้งแต่การคัดเลือกพันธุ์พืชสมุนไพรที่เหมาะสมต่อการปลูกในพื้นที่ทุ่งกุลา ตลอดจนการขยายพันธุ์พืชสมุนไพรด้วยเทคโนโลยีการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ
เราทางจังหวัดต่างๆ ก็จะมีพี่น้องเกษตรกรเป็นต้นน้ำ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องของวิทยาศาสตร์เนี่ยวันนี้เราก็มีสวทช.มาร่วมนะเพื่อจะองค์ความรู้งานวิจัยอะไรต่างๆเนี่ยมาใช้เพื่อที่จะสร้างมูลค่าแล้วก็ สร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้น และที่สุดก็คือมีตลาดรองรับก็คือภาคเอกชนบริษัทโอสถสภา แล้วก็ภาคีเครือข่ายต่างๆครับ
สำหรับโครงการความร่วมมือในครั้งนี้ ในระยะแรกเบื้องต้นมีเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษ มหาสารคาม และร้อยเอ็ด ให้ความสนใจปลูกพืชสมุนไพรนำร่องจำนวน 497 ราย ซึ่งเป็นเกษตรกรที่อยู่ในเขตพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ ดังนั้นความร่วมมือในครั้งนี้จึงมีส่วนสำคัญต่อการขับเคลื่อนการพัฒนาประเทศ ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ BCG ที่มุ่งหวังยกระดับเกษตรกรในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการผลิตพืชสมุนไพรและมีช่องทางการตลาดรับซื้อที่แน่นอน เป็นการสร้างเศรษฐกิจฐานรากไปพร้อมกับการสร้างความมั่นคงและความยั่งยืนของทรัพยากรทางชีวภาพของไทย
วันนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่ ทุกภาคฝ่ายได้เห็นความสำคัญครับของพี่น้องเกษตรกรว่าเป็นกำลังสำคัญในการที่จะทำในเรื่องของเศรษฐกิจ BCG หรือ Bio Circular Green Economy ซึ่งจุดเริ่มต้นเลยคือเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์ทางชีวภาพทางการเกษตร ให้มีคุณค่าคุณภาพสูงสุดนะครับ และก็รักกับสิ่งแวดล้อม เมื่อเรามีจุดเริ่มต้นในการทำงานร่วมกันแบบนี้ในอนาคตจะไม่ใช่เพียงแค่ที่พื้นที่ใน ทุ่งกุลาร้องไห้นะครับ แต่สามารถที่จะขยายผลไปกับเรื่องอื่นๆได้ทั่วประเทศครับ